สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เฮ้ยไพ่ใบนี้ อื้อหือ เขาอยากจะบอกว่านะคะ เขาอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ อยากที่จะให้คุณกับเขานะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันก็ได้ หรือว่าเขาบอกว่าการที่เขาจะออกมาเจอคุณน่ะยากมากๆเลยนะคะ อาจจะมีความห่างไกลกันก็ได้ หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะยุ่ง หรือว่ามีคนที่ต้องโฟกัส หรือมีคนที่คอยจับตามองเขาอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นนะคะ อยากที่จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีเวลาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ได้หยอกล้อได้คุยกันอ่ะ ตอนนี้น่าจะนิ่งก็ได้นะคะ หรือน่าจะห่างไกลกันอ่ะ บางคนมีระยะห่างนะคะ มีความแตกต่างกันมากๆเลย แตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติ วัย ศาสนานะคะ สำหรับใครบางคนอาจจะมีหน้าที่การงานดี หรือว่าดูมีตำแหน่งก็ได้นะคะ ดูมีความเป็นผู้นำสูง เขารู้สึกว่าคุณเก่งนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน เหมือนเขาตกหลุมรักคุณอะ ตกหลุมรักในความเก่งนะคะ เห็นไหมในตอนนี้ในตอนที่คุณกับเขาห่างไกลกันหรือไม่ได้เจอกันนะคะ คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกัน เขาก็คิดถึงคุณนะคะ อยากที่จะได้เจอกันอีกครั้งก็ได้สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน เห็นไหมด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยภารกิจคนคนนี้ไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ ด้วยวัยก็ได้ ฐานะทางการเงินต่างกันมากๆเลย อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะคุยนะคะ อยากที่จะให้คุณเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของเขาก็ได้ เห็นไหมเขายังรอเขายังโฟกัสนะคะเขายังเขายังรู้สึกดีที่มีคุณอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเจอคุณอีกครั้งนะคะ ในคนที่ทะเลาะ ในคนที่มีความห่างไกลกันนะ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในตอนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันอ่ะ คุณบล็อกหรือว่าเขาไม่ได้รับรู้ข่าวคราวของคุณเลย คุณเงียบหายไปนะคะ เขาพยายามส่องพยายามดูแต่ว่าอาจจะเขาเรียกอะไรอะโซเชียลคุณอาจจะบล็อกก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขานะคะ มีความไม่เข้าใจกัน เขาบอกว่าความคิดนะคะ หรือคำพูดอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า อยากให้คุณปรับเปลี่ยนมุมมอง หรืออยากให้คุณเข้าใจเขาให้มากกว่านี้ก็ได้นะ อยากให้คุณรับฟังเขามันเหมือนคุณไม่ยอมเปลี่ยน หรือคุณไม่ยอมรับฟังเขาเลยอ่ะ เหมือนเขารู้สึกว่า เขาอาจจะมีคำพูดหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทำร้ายคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เลยทำให้คุณกับเขาต้องบล็อกต้องห่างกันอ่ะ เขาก็ยังคิดถึงคุณเห็นไหมในหัว เขาก็ยังคิดถึงคุณ แต่เขาไม่รู้ที่จะจัดการความคิดตัวเองยังไงนะคะ คนคนนี้ กำลังสับสนกำลังหาทางออกก็ได้นะคะ หาวิธีที่จะติดต่อคุณก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ต้องตัดสินใจก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณเงียบนะคะ กำลังหาวิธีที่จะติดต่อคุณนะ เนี่ยเห็นไหมดูมีความแตกต่างกันมากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณไม่สนไม่แคร์คุณไม่ยอมเขา ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะงอนเขาไม่พอใจเขาก็ได้นะคะ รอการมาเคลียร์ก็ได้ รอการพูดคุยก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคาราคาซัง นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กันอ่ะ อาจจะรู้สึกเสียใจ เจ็บปวดในคำพูด เจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ คลี่คลายหรือว่าให้ปัญหามันจบลง ตอนนี้เวลานี้ได้นะคะ อาจจะต้องรอเวลาก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เห็นไหมคนคนนี้อาจจะกำลังคิด อาจจะกำลังตัดสินใจก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องไตร่ตรองนะคะ กำลังหาทางออกก็ได้ หรือเขากำลังหาวิธีที่จะพูดยังไง คุยยังไงนะคะ ไม่ให้คุณโกรธ ไม่ให้คุณไม่พอใจเขา เห็นไหมคุณก็รู้สึกว่าเหมือนรอเขาอยากที่จะเคลียร์เหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะจบ อยากจะหันหลังก็ได้ คือเหมือนมันอารมณ์เหมือนอยากจบแล้วนะคะ แต่แต่บางทีก็อยากที่จะพูด อยากที่จะเจอ อยากที่จะเคลียร์เหมือนกันนะ เห็นไหมสองดาบ อันนี้เด็กดาบ มีความแตกต่างกันทางด้านความคิดนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเอาแต่ใจนะ เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ให้มอง ให้เข้าใจในจุดที่เขาเป็นด้วยประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้อาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้นะคะ หรืออาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังก็ได้ มีความต่างวัยกันสูงนะคะ เขากำลังหาวิธีนะคะ อยากที่จะเข้าถึงตัวคุณ หรืออยากที่ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องขัดแย้งกันอะนะ อยากให้อยากให้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ ไม่อยากให้บล็อกกันอะอยากที่จะเข้าถึงตัวคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงนะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อก หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการเวลาส่วนตัวก็ได้นะคะ มีการมีการตามติดในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ เขารู้สึกว่า คนคนนี้อาจจะมี งานหรืออาจจะมีในคนในองค์กรนะคะ หรืออาจจะมีอะไรหลายๆอย่างให้เขาต้องจัดการนะคะ เขาเป็นคนที่ต้องการเวลาเขาทำงานเขาต้องการความเงียบหรือเขาต้องการโลกส่วนตัวหรือเขาต้องการเวลาส่วนตัวสูงนะคะ เห็นไหมคุณกับเขาน่าจะไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องที่ แบบต้องการเอาชนะกันอะนะเขาไม่อยากให้คุณกับเขาต้อง ต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันเป็นประจำหรือ มีเรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแข่งขันหรืออยากเอาชนะกันอะนะ เนี่ย แสดงว่าเขารู้สึกว่าคิดถึงคุณนะคะ พยายามปรับความเข้าใจก็ได้นะคะ พยายามคิดพยายามหาวิธีก็ได้นะคะ จะทำยังไงดี หาวิธีที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มากกว่านี้นะ อันนี้เป็นไพ่เดอะสตาร์นะ แม่หมอมองว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังหาวิธีก็ได้นะคะ คุณโดดเด่นนะ คุณอยู่ในใจเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณดู happy คุณดูมีความสุขนะคะ เหมือนกำลังพักกายพักใจอ่ะ เหมือนกำลังอยู่ในจุดที่กำลังหาทางออกกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี่อาจจะเลิกกันหลายครั้งก็ได้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณ happy คุณดูมีความสุขจังเลยนะคะ เหมือนคุณไม่สนใจเขาอ่ะ คุณอาจจะกำลังเยียวยาตัวเองหรือ support ในความคิดของตัวเองหรือดูแลหลายๆอย่าง ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ดูดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะ อืม จนเขาอยากที่จะเข้าถึงนะคะ แต่ดูไปแล้วเหมือนคุณมี safe zone หรือคุณมีกำแพงมากกว่าเดิมอ่ะ เหมือนคุณยากที่จะเข้าถึงตัวคุณด้วยนะ ตอนนี้เห็นไหมดูมีความแตกต่างกันมากเลย เห็นไหมอยากให้คุณหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ อยากให้เปิดใจเคลียร์กันประนีประนอมเห็นไหมคนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ ดู ดูมีหน้าที่การทำงานของเขาอะนะคะ ใครๆก็เข้าใจ ใครๆก็ต้อง ใครๆก็เรียกอะไรอยากให้เขาช่วยเหลือก็ได้นะคะ เขาเป็นแบบอย่างนะคะ มีลูกน้องบริวารอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรืองานของเขานะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาก เขาต้องนิ่งๆนะคะ ดูภูมิฐานแล้วก็ ดูเป็นแบบอย่างของสังคมของหัว ของลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย ขององค์กรของครอบครัวก็ได้นะคะ ก็ดูเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ ดูมีความแตกต่าง ดูมีความต่างวัยเห็นไหม อยากที่จะประนีประนอมนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้ หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันนะ เนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าโอ้โห เขารู้สึกคิดมากนะคะ คนคนนี้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอยากที่จะจัดการปัญหาให้มันคลี่คลายไปเร็วๆนะคะ แต่บางอย่างนะคะ มันก็ต้องใช้เวลาก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีภาระนะคะ ที่จะต้องจัดการสูง อาจจะมีหน้าที่การทำงานที่จะต้องดูแลนะคะ คนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเงิน หรือภาระต่างๆนะคะ เขารู้สึกว่าบางทีมันก็ต้องใช้เวลามากๆเลยนะคะ มันไม่สามารถที่จะเร่งรีบ มันไม่สามารถที่จะ ยังจัดการได้ตอนนี้เวลานี้ประมาณเนี้ยนะเขาอาจจะขอเวลาคุณก็ได้นะคะหรือคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลนะการที่เขาจะคุณจะจะได้มาเจอกันอะนะมันมันต้องใช้เวลาก็ได้นะคะ เห็นไหมเขามีความกดดันสูง บางอย่างเขารู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะ อืมเขามีเป้าหมายที่จะต้องทำก็ได้นะคะอยากให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบนะหรืออยากให้ชีวิตของเขาดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ เขารู้สึกว่าเขาต้องจัดการความคิดของตัวเองหลายๆอย่างเลยนะคะคนคนนี้มีความอดทนสูงแล้วก็เก่งนะ อยากที่จะมาเจอคุณนะคะ แต่เหมือนอยากให้คุณเข้าใจเขาหรือในความสัมพันธ์เนี่ย ในตอนที่คุณกับเขาห่างกันหรือเงียบหายกันไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ลืมหรือว่า เขายัง เหมือนยังแบกความรู้สึกที่ยังไม่เคลียร์นี้ก็ได้นะคะความรู้สึกที่ คุณกับเขาห่างไกลกันหรือเงียบหายกันไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขายังเก็บเก็บความรู้สึกนี้ไว้อ่ะเหมือนยังไม่ได้ปล่อยก็ได้นะคะ อาจจะหาเวลาก็ได้นะ หรือรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะคะในความสัมพันธ์อ่ะนะแต่ว่ามันมันก็เหนื่อยสำหรับเขามันก็ยากนะคะ หรือคนคนนี้มีครอบครัวหรือมีภาระหรือมีคนข้างหลังที่เขาจะต้องจัดการอ่ะ หรือสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้านะคะเขาต้องจัดการให้มันเสร็จสิ้นนะให้มันให้มันดีซะก่อนก็ได้นะ อืมแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยคุณจากความรู้สึกนะยังแหวกรับความรู้สึกของคุณอ่ะ ยังรู้สึกดีนะคะ แต่เขามีภาระหนักที่จะต้องจัดการอาจจะเรื่องงานนะคะเรื่องครอบครัวหรือเรื่องคนในองค์กรก็ได้นะเห็นไหมถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเคลียร์นะ อยากที่จะชัดเจน อยากที่จะแต่งงานนะคะอยากที่จะเข้าหาหาคุณให้มันมากกว่านี้ก็ได้อยากที่จะแสดงให้คุณเห็นนะคะว่า ว่าแบบเขาดูจริงจังนะเขาต้องการความชัดเจนหรือเขาอยากที่จะพูดคุยอยากที่จะเข้าหาเหมือนอยากที่จะเคลียร์กับคุณอะแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะด้วยภารกิจด้วยครอบครัวด้วยสิ่งที่เขาเป็นอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยทุกอย่างได้นะคะมีการหักหลังกันในความสัมพันธ์ด้วยอยู่ๆก็บล็อก อยู่ๆก็เงียบหายไปก็ได้นะคะดูมีความต่างวัยกันมากๆเลยในหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ บางคนอายุเยอะหรือบางคนแบบ มีธุรกิจหรือว่ามีภาระที่จะต้องแบกรับคนข้างหลังเยอะก็ได้นะคะเห็นไหมเขารู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าบางอย่างมันก็ต้องรอนะคะมัน มันต้องใช้ความอดทนสูงนะเห็นไหมถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะแต่งงานนะแต่ก็ต้องรอเวลาก็ต้องใช้เวลานะคะ อยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มันมากกว่านี้นะ อยากที่จะชัดเจนอยากที่จะรวบรวมความกล้าก็ได้นะ อยากที่จะให้คุณรู้นะคะว่าเห็นไหม ว่าคุณยังเป็นคนสำคัญนะคะคุณยังเป็นคนที่ เขายังต้องการนะเห็นไหมดูมีความแตกต่างนะดู ดูคุณก็ยังรอเขาก็ยังรอคือยังอยู่ในความสัมพันธ์ยังรู้สึกดีในความสัมพันธ์นะคะยังโฟกัสยังโฟกัสแบบ ยังอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะแต่แต่ก็ต้องจัดการความคิดหรือต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างให้มันเคลียร์ก่อนก็ได้หนึ่ง หนึ่งดาบความรู้สึกของเขาเป็นหนึ่งดาบ เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะง้อคุณนะ อยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะอยากที่จะประนีประนอมในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกก็ได้นะคะ เห็นไหมอยากที่จะง้ออยากที่จะขอคุณเป็นแฟนเห็นไหมไม่อยากเนี่ยอยากที่จะกลับมาแต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องการเอาชนะหรือว่ามันทะเลาะกันก็ได้นะคะมีอีโก้หรือต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ได้นะคะอยากให้อีกฝ่ายเข้าหาก็ได้ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนะคะ ตอนนี้ก็เลือกที่จะเงียบนะคะเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้นะ มีการหันหลังบางคนบล็อกกันไปแล้วบางคนเงียบแทบจะจบแทบจะเลิกกันไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมอยากที่จะเคลียร์เป็น เป็นหนึ่งดาบแล้วก็ Queen of Pentacles นะคะอยากให้คุณเข้าใจก็ได้นะ เนี่ยอยากที่จะวนกลับมาอีกครั้งอยากที่จะเจอคุณอีกครั้งอยากที่จะให้คุณเข้าใจนะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณใจเด็ดนะคะคุณตัดคุณตัดจบเขาคุณไม่สนใจเขาอะเนี่ยเขายังรู้สึกดีนะคะ King of Cup เขายังอยากที่จะง้อยังอยากที่จะเข้าหาคุณยังอยากที่จะเป็นแฟนกับคุณอยู่เลยเห็นไหม ทะเลาะกันรุนแรงมากหรืออยู่ๆก็เงียบหายกันไปอยู่ๆก็จบกันไปก็ได้นะคะคนคนนี้นะ อืม เนี่ยอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะอยากที่จะให้คุณกับเขาได้หันหน้าเข้ามาคุยกันอยากที่จะเข้าถึงใจคุณให้มันมากกว่านี้แต่เขารู้สึกว่าคุณ เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณต้องการอะไรกันแน่เห็นไหมคุณดูมีเสน่ห์คุณดูดีนะคะ มีคนมีใครๆต้องการก็ได้นะคะหรือว่าเป็นแบบอย่างของสังคมอย่างเงี้ยใครๆก็ให้การยอมรับอ่ะเขารู้สึกว่า อยากที่จะติดต่อนะคะเห็นไหม Magician นะคะอยากที่จะติดต่ออยากที่จะพูดคุยอยากที่จะให้คุณกับเขาได้ได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้แต่เขาไม่กล้านะคะได้แต่เก็บตัวได้แต่เก็บความคิดก็ได้นะคะ พยายามหักห้ามใจอ่ะนะไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกที่มีกับคุณก็ได้คนคนนี้ อืม เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะมันมีผลกับจิตใจเขามากๆเลยนะคะบ่อยครั้งที่เขาอยากที่จะติดต่ออยากที่จะง้ออยากที่จะเข้าหาคุณแต่ก็ไม่กล้านะคะ อืม เห็นคุณนิ่งอ่ะ เนี่ย คุณดูมั่นใจนะคะ คุณดูเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ยอมรับในในในคุณก็ได้นะคะ คุณดูโดดเด่นนะ ดูเก่งก็ได้ อยู่ในจุดที่พร้อมแล้วก็ได้นะคะ สำหรับใครบางคนอ่ะ เนี่ยเขาได้แต่เงียบไม่กล้าตัดสินใจนะคะ รอเวลาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเกษียณ หรือว่าดูมีอายุที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ เห็นไหมเขาพยายามที่จะสงบจิตสงบใจนะคะ ไม่กล้าแสดงออกด้วยวัยของเขาก็ได้นะ เห็นไหม กำลังหาทางออกก็ได้ อยากที่จะปรับความเข้าใจนะคะ อยากที่จะประนีประนอม อยากที่จะให้คุณกับเขาไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องมีปัญหา อยากที่จะสู้ในความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะติดต่อคุณ อยากที่จะให้คุณแบบ ได้เข้าใจความรู้สึกของเขา ได้เข้าใจความมุ่งมั่น ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ เห็นไหมอัศวินไม้เท้าอ่ะ เขาเก่งนะคะ มีความมุ่งมั่นก็ได้นะคะ อยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มันมากกว่านี้นะ ตอนนี้พยายามพัฒนาตัวเองนะ พยายามทำงานนะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก็ได้ คนคนนี้ดูเก่งนะ ดูมีความมั่นใจเห็นไหม คุณก็เก่งนะ คุณสามารถดูแลตัวเองได้ support ตัวเองได้นะคะ ไม่ยอมใครง่ายๆ อยากให้คุณแบบ ใจเย็นให้มากกว่านี้ก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะ เนี่ย คุณคือเป้าหมายนะคะ คุณคือคนที่ เขาอยากที่จะเจอนะคะ อยากที่จะติดต่อก็ได้ แต่คนคนนี้ดูมีภาระนะคะ ดูมีคนข้างหลังอะที่เขาต้องเคลียร์ ที่เขาต้องจัดการ เห็นไหม ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะง้อนะคะ อยากที่จะบอกรักแต่ก็ไม่กล้านะคะ อยากที่จะบอกความรู้สึกกับคุณก็ได้ ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้นะ อืม คนคนนี้อาจจะดูต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะ เนี่ย คุณเป็นวันดีๆนะคะ คุณเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ สบายใจอะนะ บางคนอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ หรือมีหน้าที่การงานดี เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันรู้สึกว่าแฮปปี้นะคะ เนี่ย ในความในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ต่างคนต่างมีตัวเลือกก็ได้ ต่างดูดีทั้งคู่นะคะ เห็นไหม เขารู้สึกว่า คุณสามารถที่จะเลือกใครก็ได้นะคะ มีตัวเลือกใหม่ๆมาให้คุณเลือกหรือว่า มาให้คุณจัดการนะคะ เนี่ยความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะเติบโตไปกับคุณนะคะ อยากที่จะมีกันและกันไปแบบนี้นะ เนี่ย อยากที่จะเข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ การที่คุณกับเขาจะเจอกันนะมันยากนะ มันต้องใช้ความพยายามมากๆเลย เนี่ย คุณเป็นแรงบันดาลใจนะคะ คุณเป็นสิ่งที่ใช่อ่ะนะ เขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปนะ อยากที่จะมีกันและกันแบบนี้นะคะ เห็นไหม ดูมีความแตกต่างกันมาก คุณดูเป็นธรรมชาตินะคะ คุณดูเป็นความสบายใจอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขอ่ะ คนคนนี้ไม่อยากที่จะปล่อยคุณนะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขานะคะ คุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง เหมือน เหมือนคุณกับเขาดูมีความแตกต่างกันมากอ่ะ การที่จะเจอกันอ่ะนะคะ เนี่ยตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่ง คุณเงียบ เหมือนคุณแบบ แทบจะเลิกนะคะ แทบที่จะจบกับเขาไปแล้วอ่ะ เนี่ยอยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มันมากกว่านี้ เห็นไหม คุณดูโดดเด่น คุณดูมีเสน่ห์นะคะ คุณดูเป็นตัวของตัวเอง คุณดูเป็นธรรมชาติอะนะ ในตัวของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณอะ ดูมีความแตกต่างกันมากนะคะ อยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มันมากกว่านี้ก็ได้ เห็นไหม เขายังส่องนะคะ เขายังสังเกตการณ์ หรือว่าเขายังแบบ คอยดูคุณทุกเรื่องราวเลยคนคนนี้นะคะ ยัง ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ เพราะเขารู้สึกว่า ยังส่องยังสืบนะคะ เนี่ย คุณดูมีเสน่ห์ ดูมีมนต์ขลังอ่ะนะ ดูมีสิ่งที่น่าดึงดูดใจอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า แบบเหมือนโดนมนต์สะกดประมาณเนี้ยนะ เนี่ย อยากที่จะดูแลนะคะ อยากที่จะเยียวยา อยากที่จะอยู่ข้างๆคุณนะ เนี่ย เห็นไหม แม้จะยามนอนนะคะ หรือเขาทำอะไรเขาก็รู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณอ่ะ คุณยังอยู่ในความคิดของเขานะคะ แต่คนคนนี้ก็ยังมีภาระหนักนะคะ ที่จะต้องจัดการ อาจจะมีครอบครัวที่จะต้องเยียวยา อาจจะต้องมีครอบครัวที่จะต้องดูแลก็ได้นะ เห็นไหม ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเสี่ยงนะคะ มันอาจจะเสี่ยงสำหรับเขา หรือคุณนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเก่งอ่ะ คุณสามารถจัดการหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงได้นะคะ เนี่ยดูมีความแตกต่างกันมาก เขายังรู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นประสบการณ์ หรือการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เขายังมีความหวังนะคะ เขายังรู้สึกดี เขายังรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคุณอีกครั้งก็ได้ เห็นไหม อยากที่จะให้คุณเข้าหา อยากที่จะให้คุณเป็นฝ่ายง้อนะคะ คนคนนี้การที่จะบอกรัก การที่จะบอก พูดคำหวานๆนะยากมากๆนะคะ อยากให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก็ได้นะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ